อ่านก่อนนะครับ โอเคขึ้นไปได้ ไม่ต้องถอดรองเท้าไหม ไม่ต้องถอดใช่ไหม เลย นี่สิ ต้องมาเดินทางเชือกนี่สิ ไต่เชือกขึ้นไป
ทางนี้ทางลงเหรอ
ใช่ เขาต้องไต่เชือกขึ้นไปนะ ใช่ เขาต้องผจญภัยนะ ไปวิ่งไปเลย เดี๋ยวพ่อตามไปด้วย
ขึ้นไปชั้นบน นี่มันเริ่มสูงเริ่มขึ้นเลย ต้องไปขึ้นตรงนู้น
ไปเราเข้าไปในเรือกันเถอะ เร็วเข้าไปในเรือเร็วไปดูสมบัติเร็ว ไปดูสมบัติเร็ว สมบัติโจรสลัดอะ เข้าไปซิข้างในอะมีอะไรไหม
ไม่มี
นู่นนู่นนั่นอะไร
ครูไปดู
เฮ้ย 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 โครงกระดูกเหรอ
ใช่ นี่กระต่ายออกมาไม่ได้นะเขาก่อสร้างครับ กาแฟหิวอ่ะ
อ๋อเหรอลงไปคาเฟ่ใช่ไหมไปดูซิ
คาเฟ่เดินข้ามทางน้ำมา คาเฟ่ไหน
นี่ไงที่มีพิซซ่านี่ไงลูก
ขอกินคาเฟ่แก้วหนึ่งได้ค่ะเดี๋ยวทำให้ คาเฟ่ แก้วกาแฟ
มีไหม ไม่มีแก้วกาแฟเก่งจังเลยโอ้โหแม่ค้าพ่อค้าก็เก่งนะ
แม่ครัวไม่เก่ง
เต็มให้ลูกค้าเต็มที่เลยเก็บด้วยค่ะลูก
จะหัดเป็นอาชีพอะไรต้องเก่งขึ้นเยอะๆโอ้ย
โอ้โห
เข้ามาเล่นได้ค่ะ ได้ไม่แย่งค่ะเลยได้
ไปเร็วตำรวจเร็วอยากเป็นตำรวจใช่ไหมไปใส่ชุดตำรวจสิเร็ว
ชุดตำรวจ
อืม
นี่ แม่ระวังตัดไป
ไหนลูกหมวกมีไหนครับ หมวกสีดำดีกว่าไหมเท่กว่าไหม ใส่เลยลูกโอ้โหไหนหันหน้ามาสิคุณตำรวจ จับผู้ร้ายได้ยังครับ
มันมีทางเข้า ใส่กระเป๋าเหรอ
แต่กระเต่า
ทุกคนอยู่เข้าไปหน่อยได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้เขาไม่ให้เข้าไปลูกนี่ มาดูกระต่ายตัวนี้นี่มา
รุมกันน่าดูเลยโอ้้ยโอ้โ
โอ
น่ารักน่าดูอ่ะ
ห
ได้ดูนี่
พ่อต้องไอ้นี่ให้เขาแล้วล่ะแบบอันเนี้ย
เข้าจริงๆ
เบียร์
ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรเออเนาะ
นี่ครั้งแรกที่ใช้ Animal AF
ลูกไม่ยอมเลย
ได้ผลไหมครับ
แต่ว่ามันก็มั่วๆไปนะ แต่ก็จับที่ตัวกระต่ายได้ดีแต่ว่ามันไม่ได้จับดวงตาโดยเฉพาะโอเค
บ่นอย่าบ่นนั่นนิ้วเรา มันจะกินนิ้วเขาให้ได้ กินได้ไหม มันไม่เอาแม่
เข้าตาเลย แสดงว่า ก็แล้วแต่จังหวะมันเนาะว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าแต่อันนี้เข้าตามาก Animal AF